Like a light, look through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมค้น ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV น้องอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมนะสกินใหม่ของเซลฟิตนะครับผมระดับเซโนมันชื่อเซโนหรือเปล่าวะซีโนคอเออเข้ามาแล้วนะครับผมนะแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับสายฟรีสามารถตามไปดูกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอ้สะอึก เข้ามาดูกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าก็สอนแบบละเอียดไปแล้วนะครับผมนะก็ใครที่ยังงงอยู่ไปดูกันได้เลยนะครับโอเค วันนี้นะครับสกินของเซลฟิตนะครับผมชอบจะเรียกสลับกันเนาะเซลฟิตกับซานิสเซลฟิตนะครับผมเข้ามานะครับผมนะก็เป็นสกินระดับใหม่นะก็คือซีโนคอนั่นเองนะครับในสกินในเอ่อสกินระดับเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสกินนะก็คือสกินของเทโอนัสสกินของเซลฟิตสกินนี้แล้วก็สกินของฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยจะเข้ามาเป็นตัวแรกก็คือเอ่อสกินของเซลฟิตนั่นเองนะครับนะราคาเนี่ยทุกคนนะสกินปุ่มหกเก้าคูปองนะครับแล้วก็เอ่อราคานะครับจาก หนึ่งพันห้าร้อย คูปองเนี่ยเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับถ้าเกิดเราซื้อสกินเนี่ยเราก็จะได้กรอบโปรไฟล์ไปด้วยนะครับกิจกรรมเนาะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนะทุกคนนะมีระยะมีระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับลองดูก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นฉากเปิดตัวของสกินนี้นะครับผมนะซีโนคอนั่นเองนะครับ เท่นะแต่ว่าเอฟเฟกเนี่ยเดี๋ยวเราทุกคนต้องไปลองดูเองนะครับผมว่ามันสวยไม่สวยยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าใครนะครับที่เป็นสายประหยัดนะครับแล้วแบบเอ้ยไม่อยากจะซื้อทีเดียวอยากจะลองลุ้นเผื่อว่ามันออกนะครับผมนะใช้คำว่าเผื่อว่ามันออกนะครับสำหรับกล่องเนี่ยทุกคนเอาจริงผมไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าเกิดใครจะลองลุ้นเนี่ยเราจะต้องมีงบก่อนนะครับเอาจริงๆผมคิดว่างบสักหนึ่งร้อยคูปองก็เพียงพอนะครับก็คือประมาณยี่สิบกล่องนั่นเองนะครับแต่ว่าปุ่มนี้เราต้องซื้อไปก่อนเนาะโอเคเราจะได้ดูว่าเราเหลืองบในการสุ่มประมาณกี่กล่องนะแต่ที่จริงอ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนสุ่มเยอะนะแบบหนึ่งร้อยกล่องอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็มันโอกาสที่มันจะได้เนี่ยก็มันห้ามันแบบแทบจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอัตราการ drop skin อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแต่ว่าถามว่ามีคนสุ่มได้ไหมก็คงมีนะครับผมเพราะว่าผมก็เคยสุ่มได้เหมือนกันจากกล่องตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้สุ่มได้ทุกครั้งอยู่ดีนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยจะมาสุ่มเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมเผื่อบางคนจะไปสุ่มเนี่ยจะได้ลองดูคลิปนี้และตัดสินใจได้นะครับเตรียมงบไว้ทุกคนแค่หนึ่งร้อยคูปองอ่ะเอาจริงๆถ้าเกิดมันออกอ่ะมันก็ออกแล้วนะครับผมนะบางคนสุ่มห้ากล่องยังออกเลยนะครับผมเราสุ่มไปยี่สิบกล่องเนาะสำหรับงบหนึ่งร้อยคูปองก็ลองดูนะครับว่าจะออกหรือไม่ออกนั่นเองนะฮะ โอเคไปโอ้โหเพชรกับชิ้นส่วนฮีโร่ครับผมไม่เป็นไรครับไปกันต่อ โอเคเหลือสิบห้ากล่องเดี๋ยวผมสุ่มห้ากล่องเลยแล้วกันนะครับ ตับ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  ปังโอ้โหเพชรแปดสิบโอเคเดี๋ยวสุ่มสุ่มต่อกันเลยครับผมไปอีกสามกล่องครับ โอเค ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหชิ้นส่วนกับเพชรอีกแล้วนะครับเหลือเจ็ดกล่องสุดท้ายขออนุญาตไปทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะ ออกเหอะออกเหอะโอ้โหเกลือว่ะทุกคนรอบนี้ไม่เป็นใจนะแต่จริงมันยังมีสกินเข้ามาอีกนะครับผมแต่ก็คือฟลอเรนติโนนะครับไม่มั่นใจว่าจะมาในรูปแบบสุ่มหรือเปล่านะก็ต้องรอติดตามนะครับแต่สกินของเทวนัทเนี่ยมาในรูปแบบกิจกรรมส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ขออนุญาตต่ออีกหกกล่องแล้วกันนะครับผมมันจะได้แบบมันคาใจไงโอเคไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้ก็ซื้อราคาเต็มเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ซื้อราคาเต็มเนี่ยคูปองผมจะไม่พอแล้วนะเพราะว่าราคาไม่ใช่ราคาเต็มดิราคาลดอยู่ที่หกเก้าเก้าคูปองเลยเลยนะครับนี่โอเคจัดมาเลยครับผมเป็นสกินระดับใหม่นะทุกคนนะ Xenocore นั่นเองนะครับใครที่ชอบเล่นเซลฟิตนะครับผมบอกเลยว่าคนที่เล่นเกม RoV มาตั้งแต่แรกๆอ่ะเซลฟิตเป็นหนึ่งตัวที่แต่ก่อนคนเล่นเยอะมากนะครับเอามาป่าเนี่ยบอกเลยว่าโคตรอึดเอ้ยไม่ใช่โคตรอึดโคตรอึดโคตรแรงนะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับพร้อมกรอบโปรไฟล์ด้วยได้เลยนะครับแต่สำหรับใครนะครับวันนั้นที่จะซื้อสกินเซลฟิตนะครับและยังไม่มีเอ่อร้านเติมคูปองนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมขั้นเทพนะครับมีบริการเติมเกม RoV นะครับราคาถูกสุดๆนะครับผมสามารถไปใช้บริการได้นะฮะหรือว่าใครนะครับที่อยากจะมีสกินสวยๆนะครับผมก็จะต้องนี่เลยนะครับ ที พี เซเว่น บอกเลยว่าครบจบโอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูการตั้งโปรไฟล์กันก่อนดีกว่านะครับวันนี้สำหรับสกินของเซลฟิตนะครับเมื่อกี้เราได้กรอบมาด้วยเนาะนี่กรอบโปรไฟล์แบบนี้นะครับโทนแดงๆนะถือว่าสวยนะครับแต่จริงๆอะผมอยากให้การปรับเปลี่ยนนะแบบคือสกินระดับสูงๆเนี่ยคือกรอบอาจจะแบบต้องแบบวิบวับสักนิดนึงอ่ะผมคิดว่าเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็ตั้งโมเดลเป็นแบบนี้นะครับโมเดลจะมีสองรูปแบบนะครับเพื่อนๆจะสังเกตตรงหน้ากากนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นแบบมีมีไฟขึ้นมาแล้วก็เป็นหน้าคนแบบหล่อๆแบบนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเท่ดีนะแล้วก็รูปภาพเป็นแบบนี้นะครับแต่ผมว่าโมเดลมันเฟี้ยวนะมันเห็นชัดดีทุกคนมันขยับได้ยังไงผมคิดว่าโมเดลก็สวยกว่านะแต่จริงแล้วแต่คนชอบนะคนชอบแบบไหนก็สามารถตั้งแบบนั้นได้เลยนะเดนะครับโอเคครับผมเนี่ยก็เดี๋ยวรีวิวสกินเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับแล้วก็สกินนี้นะครับผมนะเพื่อนๆว่าสวยไหมสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะเต็มสิบให้ร้อยเต็มร้อยให้พันหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมก็ยังไงแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนนะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะจะเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะครับผมนะถ้าเกิดไม่มีทุกคนช่วยกดผมก็ เดี๋ยวไม่มีแรงทำอยู่ดีนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
We honor the past, but we must not be trapped by it.
Take the initiative. Advance by any means necessary. Take the initiative. Control the supreme power. Advance by any means necessary. Control the supreme power. Reclaim the name of the hero. Star Interceptor. Preemptive strike. Control the supreme power. Reclaim the name of the hero. Star Interceptor. Reclaim the name of the hero. Star Interceptor. This time, come home with me. Anyone can talk about morality tomorrow, as long as Earth survives this moment. Control the supreme power! Reclaim the name of the hero!
First blood!
Star Interceptor! This time, come home with me.